วันนี้วานจะพาเที่ยว kawagoe 1 วันค่ะ เราซื้อ Kawagoe Pass ไปล่วงหน้าแล้วค่ะ แต่เราต้องมาแลกบัตร Kawagoe Pass ที่โทบุ Tourist Information Center ในสถานีอิเคบุคุโระค่ะ ได้แล้วค่ะ Kawagoe Pass ของวาน วานซื้อ Kawagoe Discount Pass ราคา 710 เยนค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ kawagoe ค่ะ มาพร้อมฝนเลย ลงสถานีรถไฟ kawagoe ปุ๊บฝนตกปั๊บเลยค่ะ วันนี้จะพาเที่ยว kawagoe 1 วันค่ะ ตอนนี้เราจะเดินไปเที่ยวใน kawagoe นะคะ จริงตอนซื้อบัตร Kawagoe Pass มันมี2แบบ มีแบบพรีเมียมก็คือนั่งบัสได้ด้วย แต่ว่าเราเอาแค่แบบนั่งรถไฟมาที่ kawagoe แล้วเราก็จะเดินกันต่อค่ะ เพราะว่าเราสายเดินอยู่แล้วค่ะ ไปเลย เดินมาสักพักก็ถึงวัดแรกของเราแล้วค่ะ ดูข้างในกันเลย
ที่แรกที่เรามาก็คือศาลเจ้า kawagoe ฮาจิมังกุ ซึ่งเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยเฮอัน มีประวัติศาสตร์ยาวนานประมาณ 1,000 ปีเลยค่ะ
จากวัดเมื่อกี้นะคะ เราก็เดินทะลุไปทางซ้ายนะคะ มาเจอโซนเมืองค่ะ คือแบบเมื่อกี้ยังเงียบสงบอยู่เลยอะตรงนี้คนเดินแบบเต็มเลย แล้วก็เหมือนเป็นโซนขายของค่ะ มีตู้ไก่ทอดกับเฟรนช์ฟรายด้วยค่ะ เหมือนน้องบอกว่ามันกำลังฮิตอยู่นะ แต่มันเป็นแค่ไก่ทอดกับเฟรนช์ฟรายอะมีราเมงชามจิ๋วด้วย ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วค่ะ อากาศกำลังดีลมเย็นสบายเลย ผิดจากเมื่อวานที่อยู่ในโตเกียวเมื่อวานบ่นว่าร้อนนะคะ ฟ้าก็เลยจัดสรรให้วันนี้เลยไม่ร้อนเลยนะคะ ฝนตกลมเย็น
มาต่อกันที่ร้านโคเอโดคุราริ ร้านขายของขึ้นชื่อของเมือง kawagoe ที่นี่มีของฝากอาหารต่างๆ และสินค้าอื่นๆอีกมากมายค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านขายของฝากนะคะ ของ kawagoe ค่ะ คือแบบขนมญี่ปุ่นแพ็กเกจเขาสวยน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็มีแต่อันที่มันน่ากิน ซื้อขนม2ชิ้นค่ะ เป็นโดรายากิเกาลัดกับอันนี้อะไรไม่รู้แต่เขาบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งในที่นี่นะคะ เลยซื้อไปลองชิมดู ตอนนี้ได้ขนมมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ ถาด เป็นดำๆอย่างเงี้ย ชึบจะลองชิมนะคะ เป็นก้อนแข็งๆอ่ะ มันเหมือนกับว่า มันเป็นกรอบๆทอดๆข้างในอ่ะ มันก็มีไส้มันไงคะโค เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย โอเค กินแล้วไปต่อแล้วค่ะ ตอนนี้เราถึงคุโมโนะชายแล้วค่ะ ตรงนี้เขาจะมีหินให้เราเหยียบนะคะ แบบว่าเขาบอกว่าเอาไว้นวดฝ่าเท้าค่ะ เดี๋ยวจะลองดูค่ะ นี่นะคะ เรากำลังจะลองเหยียบนะคะ มันแบบมันเจ็บมากอะ <laughs> เจ็บจริงๆค่ะ โอ้โอ้เจ็บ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  โอ้ย เขาเดินกันได้ยังไงอะ ตรงเนี้ยค่ะ คือขบวนเนี้ยเขาเดินกันมาเก่งมากเลยอะเดินจากปลายทางถึงต้นทางเลยอะ เราเดินมาประมาณครึ่งเราก็เจ็บเท้าแล้วค่ะ <laughs> เจ็บมากแต่ว่าพอใส่รองเท้าแล้วมันดีขึ้นจริงนะ คือเหมือนกับมันโดนกดจุดอะไม่รู้คือแบบรู้สึกไปเองหรือว่ามันเป็นจริงๆแต่มันจริงๆเลยมันดีขึ้น
ได้กดจุดเท้าสักหน่อยทำให้มีแรงเดินต่ออีกเยอะเลยค่ะ เข้ามาด้านในศาลเจ้าคุมาโนะกัน ที่ศาลเจ้านี้เชื่อว่ามีเทพโอคุมังสมะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าด้านโชคลาภคู่ครองนั่นเองค่ะ คนนิยมมาขอพรท่านเยอะมาก
จากศาลเจ้าคุมาโนะนะคะ เย่ เราจะไปต่อที่วัดเลเคจินะคะ ซึ่งที่อ่านมาก็คือเขาจะมีเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ เราก็จะไปขอพรด้านสุขภาพกันค่ะ
วัดเรนเคจิที่เรามาอยู่ใกล้กับศาลเจ้าคุมาโนะมากค่ะ เดินแค่1 นาทีเท่านั้น
คืออ่านเจอว่าเขาจะให้มาลูบเทพองค์หนึ่งในวัดนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเจ็บส่วนไหนให้เราลูบส่วนนั้นนะคะ แล้วเราก็จะหายเจ็บเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วัดนี้เป็นที่ประดิษฐานของเทพเจ้าแห่งความโชคดี ฟุคุโรคุจู และโอบินสุรุซามะ ที่มีชื่อเสียงด้านการรักษาโรค
เจอแล้วค่ะเทพองค์สีแดงข้างหน้านะคะ ตอนแรกก็ไม่รู้ใช่ไหมแต่ว่าเห็นคนญี่ปุ่นมาลูบนะคะ เราก็ไปลูบกันเถอะ จะลูบนะคะว่าเรา เราลูบ ตรงนี้ได้ไหม ข้างขวา แล้วก็เท้าเราก็ปวดแต่เราหาเท้าไม่เจอนะคะ แล้วก็ <laughs> ขอรูปหลังด้วยค่ะตอนนี้ปวดหลังมากเลย ประมาณนั้นนะคะ หลังเท้าหลังปวดหลังปวดหลัง เสร็จภารกิจนะคะ การบรรเทาอาการปวดด้วยการมาพึ่งท่านนะคะ <laughs> แล้วเราจะไปต่อ
ขอให้ท่านอยู่ที่นี่จะได้รับรู้
ใช่ท่านอยู่ที่นี่ท่านรับรู้นะคะ ว่าเราปวดท่านจะช่วยเราหายปวดนะคะ <laughs> เราไปต่อค่ะไปต่อ อันนี้เป็นถนนจากเส้นวัดเมื่อกี้นะคะ ตรงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีร้านขายของกินเยอะเลย ตรงนี้เป็นร้านเกมแบบแต่งแนวโบราณมาก ตอนแรกกำลังงงว่าทำไมมีกาชาปองอยู่หน้าร้านนะคะ ก็สไตล์เข้ากันดีมากเลยอะ เจอร้านของกินที่ดูน่ากินมากเลยค่ะ เป็นถ้วยแก้วแบบพุดดิ้งเปล่าเนาะ แล้วมีแบบมันอยู่ข้างบนน่ะ ได้แล้วค่ะ ราคา600 เยนนะคะ เราจะมาลองชิมกันนะคะ นี่มันม่วงมันได้เลย อร่อยอ่ะ มันหวาน ขอจ้วงไปข้างในเลย ว้าว โอเคเลย อันนี้ควันขึ้นฉุยเลยค่ะ น่ากินมาก เดี๋ยวต้องรออีกสักร้านแล้วแหละ อีกแล้วเราจะซื้ออันนี้นะคะ 1 อันนะคะ อันนี้เราไปมาได้แล้วค่ะ ไปนั่งกินข้างในกัน แกะแล้วนะ ค่ะ เป็นนิ่มๆนะคะ เหมือนแป้งนิ่มๆ ก็มันเป็นแป้งแหละ เหมือนกินขนมแข็งบ้านเลยค่ะ ได้ขนมมาอีกแล้วค่ะ เป็นโดรายากิไส้มันขาวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบ ขนมกรอบๆ เป็นเหมือนรูปไข่เลยอ่ะ เย้ มุมนั้นไกลๆนะคะ คือโทคิโนะคาเนะนะคะ
เราเดินมาจนถึงย่านเมืองเก่าคุระสุคุริ ที่นี่จะมีอาคารแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมเรียงรายอยู่สองข้างทางเลยค่ะ ที่นี่มีแลนด์มาร์คสำคัญก็คือหอระฆังโทคิโนะคาเนะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมือง kawagoe หอระฆังแห่งนี้มีหน้าที่บอกเวลาค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีการใช้งานอยู่นะ เดินทะลุหอระฆังเข้ามาจะมีศาลเจ้าค่ะ เราสามารถมาไหว้พระขอพรที่นี่ได้ด้วย
ตอนนี้เราเจอสตาร์บัคที่ kawagoe นะคะ เป็นแบบโบราณเลย สุดท้ายเราก็มากินร้านนี้นะคะ สตาร์บัคที่ kawagoe ค่ะ
นั่งพักจิบน้ำเย็นๆที่สตาร์บัคเสร็จแล้วเราก็มาหาของกินกันต่อค่ะ
ได้แล้วนะคะ มันแผ่นแล้วเขาก็มีซอสให้ด้วย1ถุงค่ะ ได้แล้วค่ะไหนยื่นซอสมาสิ ชึบมีซอสให้จิ้มด้วยนะคะ อร่อย
จืดไหมรสชาติ
ไม่จืดนะมันมีซอสมันเลยไม่จืดอ่ะ
อืม
มันเลยได้อยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขายวาราบิโมจิค่ะชาเขียวนะคะแล้วก็มีไอติมด้วยก็เลยซื้อมา1ถ้วยค่ะ นี่ลองชิมนะคะ ชาเขียวเขารสชาติดีมากเลยอะ นุ่ม
วาราบิอร่อยมาก
นี่กินเลยนะ
นุ่มละมุนลิ้นสุดๆ
นี่วาราบิโมจิค่ะ
โคตรนุ่มอ่ะ
นุ่มมาก
คือต้องลองอ่ะอันเนี้ย
ใครมาต้องลองนะเนี่ย จากร้านไอติมวาราบิโมจิเมื่อกี้แล้วก็มาที่ร้านดังโงค่ะ ได้แล้ว
โอ้โห
โอฮงดังโงอาริกาโตไซมัส โอฮงดังโงนะคะ มันดำข้างหนึ่งข้างหนึ่งไม่ดำ <laughs> เดี๋ยวจะได้เวลาทำพิธีการชิมนะคะ ก่อนจะชิมก็ต้องมีการถ่ายวิดีโอ นี่เขากำลัง รีวิวกินอยู่นะ เราก็ถ่ายของเราเขาก็ถ่ายของเขานะคะอร่อยไหม ไม้สอง นุ่มมากเลย แล้วก็ เป็นแบบหวานๆเค็มๆอะค่ะไม่ได้หวานมากขนาดนั้น แต่กำลังอร่อยเลย400 เยนใช่ไหมเมื่อกี้ ดูความนุ่มของมันความยืดของมัน
กินแทนข้าวได้เลย
สรุปเรามาทัวร์กินไม่กินข้าวเลยนะคะเนี่ยกินแต่ขนม ขนมแล้วก็ไอติม ไม่เป็นไรเดินเยอะอยู่
Okay.
ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ kawagoe Festival Museum นะคะด้านในก็จะมีเนี่ย เป็น รถแห่ที่เขาไว้ใช้ในงานเทศกาลนะคะซึ่งเราถ่ายรูปไปแล้วแต่เราจะ ถ่ายวิดีโอไม่ได้ก็เลยไม่ได้เข้าไปถ่ายวิดีโอข้างในนะคะ ข้างในก็โอเคนะแล้วรถแห่เขาใหญ่มากเลยแล้วก็มีประมาณ20กว่าคันเนาะ
29 คัน
29 คันนะคะ เอาล่ะไปกันต่อไปกันต่อไอติม ร้านของกินขนมไอติมเยอะมากค่ะกินไปหลายอย่างแล้วนะคะแต่ว่าข้าวยังไม่ได้กินนะคะเป็นสิ่งเดียวที่ยังไม่ได้กินก็คือข้าว แต่เน้นขนมนะคะทั้งไอติมทั้งโดรายากิทั้งมันทอดนะคะ แค่มาเดินกินแค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ จะบอกว่าเดินมาเจออะไรรู้เปล่า ปังคุงกับเจมส์ค่ะ ใครอายุเท่าเราจะเคยเห็นปังกับเจมส์นะคะ ขำกิ้งลิงกับหมานะคะ แกยืนเหมือนปังคุงอย่างนี้ ตอนนี้เรามาถึง Candy Street แล้วค่ะ หาของกินกันต่ออีกนะเนี่ย ด้านในมีหลายร้านมากเลยค่ะ เขาจะมีแผนที่ตรงนี้บอกนะคะ วนอย่างนี้ได้เลย ร้านนี้ขายขนมแบบน่ารักมากเลยค่ะเหมือนขนมโบราณอะ ได้ของฝากแล้วค่ะ
หันไปดูดิ
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วค่ะศาลเจ้าฮิคาวะ
จากเช้ายันเย็น
เดินตั้งแต่เช้ายันเย็นใช่ ตอนนี้เวลา จะบ่าย 4แล้วค่ะ ที่เรารีบเดินเพราะว่าที่เนี่ย5 โมงก็มืดแล้วนะ เมื่อวานนี้มืดเร็วมากเลย ตอนไปโตเกียวสกายทรีอ่ะ โอเค จุดสุดท้ายของการท่องเที่ยววันนี้ค่ะ ถึงแล้วค่ะศาลเจ้าฮิคาวะ
และแล้วก็มาถึงจุดสุดท้ายในการท่องเที่ยว kawagoe ของเราค่ะศาลเจ้า kawagoe ฮิคาวะเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ศาลเจ้าแห่งนี้มีชื่อเสียงด้านเทพเจ้าประทานพรให้สมหวังในเรื่องคู่ครองจึงมีคนมากมายมาขอพรเรื่องความรักค่ะ
ตรงนี้ทุกคนกำลังเสี่ยงเซียมซีนะคะ เป็นเซียมซีแบบเป็นรูปปลานะคะ ให้เอาไม้มาตกกันค่ะ
เครื่องรางขอพรของที่นี่ไม่ธรรมดาเลยอย่างตรงนี้เป็นเซียมซีรูปปลาไทยเราจะเสี่ยงทายด้วยการตกเซียมซีรูปปลาขึ้นมาค่ะ และตรงนี้คืออุโมงค์แผ่นไม้อธิษฐาน มีคนมากมายเขียนคำอธิษฐานใส่แผ่นไม้แล้วนำมาแขวนจนกลายเป็นอุโมงค์แผ่นไม้อธิษฐานแบบนี้ค่ะ
ได้เครื่องรางมาด้วยค่ะ นี่เป็นเครื่องรางจากศาลเจ้าฮิคาวะใน kawagoe นะคะ วันนี้ก็พาทุกคนทัวร์ kawagoe แบบสุดยอดเลยทั้งเมืองเลยนะคะ เดินกินเดินดูนะคะ ก็พรุ่งนี้จะไปไหนก็รอติดตามนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ